น้ำมันเครื่องไอเอาเบอร์ใดครับ
มันมีราคาตรงเนี้ย
ก็ตามป้ายเลยครับมามาเบิ่งกับผมก็ได้ ไอเคยใส่ตัวใดมาบ่
ยังครับท่านไหนลองมึง
รถไอแก้ว่าวหรอครับ
ยังครับท่านไหนแก่
อ่าถ้าว่าท่านได้แก่ผมแนะนำเป็นเบอร์สิบสามสิบ ที่มีเลอา แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ได้แล้วก็เป็นวาโวลีน แล้วก็ดักแฮม เป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นหาสามสิบนะครับแล้วก็เป็นลิคิดโมลี
ไม่อายร่วมกองกันบ่
ราคานี่ร่วมกองนะครับ
ค่ายร่วมกองแล้ว
แมน
แถมยังไงบ่ หรือจะเทสลงหรือแถมเสือตัวไหนแถมเสือเนี่ย
ถ้าแถมเสือเป็นตัวนี้ครับเป็นลิคิดโมลีโอเป็นวาโวลีน
โอ้นี่
กับลิคิดโมลีที่แถมเสือ
อ๋อ แต่ว่าเรียเดี๋ยวบ่แถมมันบ่ครับ
แมนครับ
เฮ้ยมันอยู่จักหมื่นโลอ่ะ
ถ้าพวกนี้เป็นหมื่นกิโลครับถ้ามีลิคิดโมลีนี่ได้หมื่นห้า
หมื่นโล ต้นตัวใดอ่ะตัว
ตัวนี้นี่ครับเอ
เรื่องเดียวตัวนี้อยู่เท่าไหร่สองพันห้าบ่
เอ ไปลิคิดโมลีตัวนี้อยู่จักบาทก็ ฮะ สองพันห้าครับไอ้ แม่นแต่ว่ามันใส่ได้หมื่นห้า ถ้าพวกนี้ก็ได้ผมมา แม่นตัวนี้ก็แถมเสือตัวนี้ก็แถมเสือเหมือนกัน
อืม
เป็นของวอลลิน
อะไรเดียวเดีย แนะนำ
ถ้าเรียกะเขาก็ใส่ถ้ามาดูๆเขาก็ใส่อยู่ครับอ่าขายดีเลยล่ะเรียนี่ตัวนี้ก็
รถมันบ่ค่อยได้ไปไกลปานใดนะ
อืม
เอาเรียก็ได้ พร้อมกองมันบ่
พร้อมกองครับ เนี่ย
ครับ
เอาไปเรียหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วก็กองโซล่ากับกองแอร์นี่ผมเช็คให้บ่
สุราครับเปลี่ยนมาแล้วแอร์มันจะเปลี่ยนมากองแอร์
กองแอร์ห้องจะเปลี่ยนมากกกองโซล่าถ้าเปลี่ยนนั่นสี่ร้อยห้าสิบครับแต่ว่าให้ผมเช็คให้ก็ได้ผมเช็คให้ฟรีก็ได้
เช็คก็ได้ครับ
ครับผม คือให้ผมเช็คให้ก่อนก็ได้นะถ้าพอเปลี่ยนก็จังเปลี่ยนถ้าบ่พอเปลี่ยนก็อย่าเพิ่งทันพึ่งก็ได้นะครับครับผม เป็นเรียเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเค กาลูกค้าเลือกเป็นเรียนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับเหมาะสำหรับเครื่องที่บ่ทันได้แก้ว่าวแล้วก็รถเหล็กไม่บ่เกินแสนนะครับอ่ะครับผม เอเยกเอกนะครับอ่ะสอดแจ้งอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ก็มี หนึ่งจุดเก้า เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ลูกค้าเลือกก็เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับก็เป็นเรียนะครับจอดขายดีอันดับหนึ่งของเฮาเลยอ่ะ ก็สิมีเพิ่มเติมเป็นกรองอากาศนะครับ ซึ่งลูกค้าเป็นกรองเดิมมากก็ อยากตันอยากหยังเนี่ยนะครับลูกค้าก็เลยว่าสั่งเปลี่ยนเลย เดี๋ยวกะทีทำการเปลี่ยนให้นะครับ เป็นกรองอากาศซิ่งนะครับเพราะว่าเป็นรถ remap มา การ flow อากาศที่ดีกว่ากันนะครับ ถ้าใส่กรองอากาศซิ่งเข้าไปแล้วว่าผ่าเดิมมันเป็นกรองผ่านะครับ ถึงมันที่กันแบบนี้มันอาจสิดูดอากาศได้บ่ดีนะครับ อาจสิดูดอากาศได้บ่ได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ครับ แล้วก็มีเช็คกรองโซล่า ซึ่งกรองแอร์ลูกค้าถึงเปลี่ยนมาก็บ่บ่เช็คนะครับ โอเคครับผม อันนะครับกาสำหรับหนึ่งจุดเก้านะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกามีเพิ่มเติมเป็นกรองอากาศนะครับ ตัวนี้เป็นกรองเดิมนะครับ ซึ่งรถลูกค้าเป็นรถ remap นำนะครับก็เลยบ่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นกรองเดิมคือเก่านะครับ เพราะว่ากรองเดิมมันเป็นกรองผ่านะครับ ซึ่งมันเป็นที่ที่แบบนี้ก็ดูดอากาศได้บ่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นกรองอากาศซิ่งให้นะครับ เป็นกรองแดงนะครับกรองแตงของทางร้าน แต่ก็มีเพิ่มเติมเป็นกรองโซล่านะครับ นี่ ลูกค้าแจ้งมาเป็นรถมือสองมานะครับ ว่าหูว่าเขาใส่งานซ้ำใดมานะครับ ว่าใส่ดนซ้ำใดนะครับก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนให้นะครับ ลูกค้าก็บ่ติดใจหยัง บอกว่าเปลี่ยนเลยว่าซั่น โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการให้ครับผม ก็ ถึงขั้นตอนการเติมแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกรองโซล่ากรองอากาศนะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องนะครับนะครับก็เดี๋ยวสิเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวเติมเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวสิสตาร์ทรถถิ่มใหม่สักห้านาทีนะครับ เดี๋ยวกสิมาวัดการวัดน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอชม อ่ะหลังจากที่ <coughs> สตาร์ทรถถิ่มไว้นะครับ ประมาณสักห้านาทีครับสิมาวัดการวัดน้ำมันเครื่องแบบนี้ให้สุกขั้นทุกรอบนะครับ ที่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ว่ามันอยู่ค่าที่มาตรฐานบ่ อ่าน้ำมันเครื่องที่ใด ครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับอ่าสองขีดพอดี แบบนี้ก็ เดี๋ยวทำการเช็คงานนะครับ แล้วก็ส่งรถลูกค้านะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็ลองเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับอ่า แล้วก็ขอขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจเฮาให้ทางเฮาดูแลนะครับ ขอบคุณครับ